สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้มาชมสวนอีกแล้วนะคะ <laughs> เก็บฝรั่งค่ะ มากับน้องใบหม่อนเนี่ยน้องใบหม่อนจะเก็บฝรั่ง ยายเก็บฝรั่งให้หนูหน่อยหนูอยากกินหน่อย ก็เลยจะมาเก็บฝรั่งให้น้องใบหม่อน
แดดร้อน
แดดร้อน สวัสดีกล้องให้หน่อยสิใส่แว่นไปเลยใส่แว่นแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ยเขาใส่แว่นมาด้วยนะเขามองเห็นถนนหรือเปล่าก็ไม่รู้ขี่จักรยานมา
มองเห็นแต่มองเห็น
เหรอใส่แว่น
แต่ไม่มองเห็นกล้องเลย
ซะสวยสวยเลยอันไหนแล้วใส่
ไม่เห็นมองเห็นกล้องเลย
มันมืดหน่อยนึง <laughs> อ่ะมองเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็ใส่แว่นไปเดี๋ยวก็เห็น มันกล้องใหญ่ไม่ได้เช็ดอ่ะมันมืดไปหน่อยนึงอ่ะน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 ่ะเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> นี่คือน้องใบหม่อนเหลนนะคะเป็นเหลนลูกของหลาน
มะเขือเทศ
ไปเก็บฝรั่งกันก่อนนะคะ นี่ลูกนี้ยังไม่เหลืองไอ้ลูกนี้ยังไม่ขาวดูลูกนี้ก่อน ขาวเยอะไหม ลูกนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่
อันเล็กๆอะ
เดี๋ยวเราจะดูฝรั่งโอ้ยดูมะเขือ
แต่อันเล็กๆ
มันเป็นมะเขือขืนมะเขือขืนมะเขือขืน สวยสวยพี่น้องงามงามคัก
ทำไมยายไม่
ยังไม่ห่อตะวินยังไม่ห่อสิ ไหนมีไหม ไม่มีละมั้ง ไหนดูสิ เก็บกินก่อนตะวินตะวิน มีไหม มีไหมเนี่ยโอ้ยกล้วยงามจังเลย มีไหมมีไหมหาเจอไหม
ไม่มี
ที่ขาวๆมีไหม
ไม่มีใส่แว่นมองไม่เห็นนะสิ
<laughs> ใส่แว่นมองไม่เห็น <laughs> ใส่แว่นมองไม่เห็น
ต้นมะม่วง
มะม่วง
มะพร้าว
ฮะ ใส่แว่นมองไม่เห็นนะสิ <laughs> เดี๋ยว
ใครเหยียบน้อง
นะ ก็คงจะวินแล้วมั้ง มันมีกี่ลูกมันไม่มีกี่ลูกเองเนี่ยอะ
มีแต่ลูกเล็กที่จะโต
เนี่ยมีสองลูกเนี่ย
ใช่ที่โตแล้ว
โตแล้วมีสองลูก
ตาวินทำไมไม่หา
เก็บฝรั่งอ่ะ
เก็บอันนี้นะ
เก็บฝรั่งเดี๋ยวเก็บฝรั่งกัน
เก็บได้ไหมอันเนี้ย อันเก็บได้ไหม
ไหน อันนี้ก็ มันยังไม่ขาวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งก่อนให้มันขาว
อาทิตย์เดียว
เนี่ยได้สองลูกแค่เนี้ย เนี่ยได้สองลูกขาวๆเนี่ย เก็บฝรั่งกันค่ะ ขาวเนาะ
เอาถั่วมาดู
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ